ตอนที่แปดสิบเก้าพระบุตร มีคนบอกผมว่าที่ผมมาที่นี่ได้เพราะมันคือการเลือกของท่านไม่ใช่หรือครับ
ใช่ ฉันเลือก แต่การเลือกของฉันนั้นได้เกิดจากการที่เธอเลือกด้วยเช่นกัน คนที่เชื่อฟังฉันเท่านั้นที่จะกลายเป็นคนที่ฉันเลือก
ทีแรกผมคิดว่ามีแต่คนบนโลกนี้เท่านั้นนะที่ถนัดการพูดจาวกวน นี่ท่านก็เป็นกับเขาด้วย <laughs>
ก็พวกเขากับฉันเป็นหนึ่งเดียวกันนี่
เมื่อกี้ท่านพูดว่า ท่านบอกให้ผมทำบางอย่าง และผมก็ทำตามที่ท่านบอก ผมไม่เห็นรู้สึกเลยว่ามันเป็นการบอกของท่าน
การบอกของฉันมันกลมกลืนกันมาก กับสิ่งที่เธอเรียกว่าความคิด พูดง่ายๆคือ เธอแทบจะแยกไม่ออกเลยว่า อันไหนคือความคิดของเธอ อันไหนคือการบอกของฉัน และที่ยิ่งกว่านั้นคือ คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อนว่า มีการบอกจากฉัน พวกเธอเลยเหมาไปเลยว่า ทุกความคิดที่เกิดในสมองของเธอ เป็นสิ่งที่เธอคิดขึ้นเองทั้งหมด
และความแตกต่างระหว่างความคิดของผม กับการบอกของท่านคืออะไรล่ะครับ
มันจะแยบยลกว่า มันจะพิเศษกว่า มันจะแตกต่าง มันจะประณีตกว่าสิ่งที่เธอคิดเองเยอะ
รุทรเคยบอกผมว่า มันเป็นการดลใจจากดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของผมไม่ใช่หรือครับ
แล้วมันจะต่างกันตรงไหนล่ะ ในเมื่อดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของเธอ เขาก็เป็นหนึ่งเดียวกับฉัน
ดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของผมก็เป็นตัวท่านงั้นหรือครับ
เอาละ เธอรู้ว่าดวงจิตนั้นมีอยู่จริง เธอสามารถใช้ความคิดของเธอพิสูจน์ เพื่อให้ประจักษ์แจ้งได้ด้วยตัวเองว่ามันมีอยู่ และดวงจิตนี่เองที่มีคุณสมบัติไม่เหมือนกับทุกสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาในจักรวาล ทุกสิ่งที่ฉันสร้างเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของฉัน เกิดจากการกำหนดค่า หรือคุณสมบัติแบบเฉพาะเจาะจงจากฉัน เกิดจากการสังเคราะห์เศษฝุ่นธุลี ที่กระจัดกระจายในห้วงอวกาศให้กลายเป็นสิ่งใหม่ ดังนั้น รูปแบบที่ออกมาจึงไม่มีสิ่งใดเลยที่เหมือนกับความเป็นฉัน แต่ในกรณีของดวงจิต มันไม่ได้เกิดจากการสร้างของฉัน แต่มันเกิดจากการแบ่งออกไปจากตัวฉัน การแบ่งนี้ ถ้านึกภาพว่าฉันเป็นขนมคุกกี้ชิ้นใหญ่ๆ และฉันก็ปริแบ่งตัวฉันออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ ซึ่งขนมชิ้นเล็กๆเหล่านั้น ก็ยังคงมีคุณสมบัติคือ รสชาติ สี กลิ่น เหมือนกับชิ้นใหญ่ทุกประการ นี่คือคำที่อธิบายเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวของฉัน กับดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์กับเธอ พวกเธอบางคนเรียกดวงจิตที่ถูกแบ่งออกมาในขั้นต้นนี้ว่าพระบุตร ฟังดูก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะ เพราะคำว่าบุตรก็คือผู้ที่แยกตัวหรือแบ่งตัวออกมาจากบิดา
แล้วดวงจิตของตัวผมตอนนี้ล่ะครับ เป็นอะไร
เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่ถึงในส่วนของเธอ จากนั้นดวงจิตที่แบ่งตัวเองออกมาจากฉัน หรือที่เรียกว่าพระบุตรนี้ ก็แบ่งตัวเองอีกครั้งหนึ่ง การแบ่งในครั้งนี้มักมีจำนวนจำกัด คือน้อยที่สุดเท่ากับสี่รูปธรรม และมากที่สุดเท่ากับสามสิบสองรูปธรรม พวกเธอเรียกดวงจิตที่ผ่านการแบ่งตัวเองในขั้นตอนนี้ว่า พระจิต หรือจิตวิญญาณ แล้วดวงจิตวิญญาณเหล่านี้ก็พากันแยกย้ายไปฝังตัวอยู่ในกายของมนุษย์แต่ละคน ทีนี้เนื่องจากจิตวิญญาณมีสภาพเป็นพลังงาน เขาจึงต้องส่งตัวแทนออกมาจากตัวเขา เพื่อไปทำหน้าที่ให้สอดประสานกับรูปแบบปฏิกิริยาทางเคมี หรือทางกายภาพอีกที ซึ่งการส่งตัวแทนในขั้นตอนนี้จะเป็นลักษณะการตัด ไม่ใช่การแบ่งแล้ว โดยการตัดออกมานี้ เพื่อทำให้สิ่งที่ถูกตัด ยังคงทำงานร่วมกันในสภาวะกึ่งกายภาพ กึ่งพลังงาน หรือยังคงมีความสัมพันธ์กันได้ ถ้าวัดการตัดนี้ออกมาเป็นอัตราส่วนก็จะเท่ากับสามในสี่ส่วน ฉันเรียกดวงจิตที่ถูกตัดออกมานี้ว่า จิตสำนึก และมันก็คือจิตที่เธอกำลังใช้คุยกับฉันอยู่ขณะนี้ โดยตำแหน่งที่ตั้งของมันจะอยู่ลึกเข้าไปในกะโหลกศีรษะ เหนือคิ้วทั้งสองข้างประมาณสองเซนติเมตร สิ่งนี้มีลักษณะเป็นต่อมไร้ท่อ ที่มีขนาดเล็กเท่ากับเมล็ดถั่วเขียว พวกเธอเรียกสิ่งนี้ว่าพิทูอิตาลีและพระจิต หรือจิตวิญญาณที่สถิตอยู่ในกายของเธอตลอดเวลานั้น มีตำแหน่งที่ตั้งอยู่ตรงกึ่งกลางของกะโหลกศีรษะ หรือตรงที่เรียกว่าสมองส่วนกลาง โดยพวกเธอเรียกสิ่งนี้ว่า ต่อมไพเนียน จิตส่วนนี้มีค่าทางพลังงานเหลือเพียงแค่ส่วนเดียว ในขณะที่จิตสำนึกของเธอมีถึงสามส่วน
การตัดไม่เหมือนกับการแบ่งอย่างไรครับ ผมว่ามันน่าจะเหมือนกันนะ
การตัดออกนี้หมายความว่า สิ่งที่ถูกตัดจะเหลือคุณสมบัติไม่ครบถ้วนตามเดิม เหมือนเธอตัดแขนตัดขาของเธอออกไป คุณสมบัติการใช้มือและเท้าของเธอก็จะไม่มี ซึ่งจะต่างจากการแบ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่าง ยังคงมีคุณสมบัติเหมือนเดิมทุกประการ การตัดออกนี้หมายความว่า สิ่งที่ถูกตัดจะเหลือคุณสมบัติไม่ครบถ้วนตามเดิม เหมือนเธอตัดแขนตัดขาของเธอออกไป คุณสมบัติการใช้มือและเท้าของเธอก็จะไม่มี ซึ่งจะต่างจากการแบ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่าง ยังคงมีคุณสมบัติเหมือนเดิมทุกประการ
แล้วอย่างนี้จิตสำนึกของผมยังจะมีความเป็นหนึ่งเดียวกับท่านไหมครับ
ยังเป็นอยู่ แต่ไร้การสัมพันธ์ เพราะหน้าที่ของจิตสำนึกคือควบคุมการทำงานของร่างกายที่เป็นรูปธรรม ซึ่งอยู่ในสภาวะที่รับรู้ แต่สิ่งที่จับต้องได้ สัมผัสได้เท่านั้น จิตสำนึกของเธอจึงไม่มีทักษะทางด้านพลังงานเลย เธอจึงคิดเอาเองว่า เธอคือเจ้าของร่างกายแต่เพียงผู้เดียว เธอจึงตัดสินใจทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยลำพัง และตรงนี้นี่เองที่เหมือนเธอถูกตัดขาดจากความเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน พวกเธอเลยคิดเลยเถิดไปว่า ตัวเองคือผู้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง จริงอยู่ที่จะกำหนดให้พวกเธอเป็นใหญ่ที่สุด ในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งปวง เปรียบเสมือนเป็นราชาแห่งรูปธรรมสิ่งมีชีวิต แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีใครที่อยู่เหนือเธอขึ้นไป เพราะอย่างน้อย ดวงจิตวิญญาณที่เป็นเจ้าของร่างกายเธอ และสถิตอยู่ในตัวเธอ ก็สูงส่งกว่าเธอหลายร้อยเท่า
แล้วทำไมผมถึงมีโอกาสมามีความสัมพันธ์กับท่านล่ะครับ คือผมหมายความว่าดูเหมือนผมจะมีสิทธิพิเศษไม่เหมือนคนอื่นนะครับ
ความรักไง
ความรักอีกแล้วหรือครับ
เพราะเธอเปิดโอกาสให้ตัวเอง เธอเปิดโอกาสให้ความรักมาอยู่ในใจของเธอ กระแสคลื่นของมันจึงเชื่อมต่อระหว่างฉันกับเธอ และสิ่งนี้นี่เองที่ทำให้เธอได้ยินเสียงของฉัน ซึ่งเป็นเสียงที่แยบยลกว่า พิเศษกว่า มีความจริงข้อหนึ่งที่เธอควรรู้คือ เธอไม่จำเป็นต้องเดินทางมาพบฉันที่นี่เลยก็ได้ เพราะที่จริงฉันอยู่กับเธอตลอดเวลา ฉันมองเห็นทุกการกระทำของเธอ ผ่านดวงตา ผ่านการสัมผัส ผ่านจมูก ผ่านลิ้น และผ่านหูของเธอ เงื่อนไขข้อเดียวที่จะทำให้เธอสามารถสื่อสาร หรือได้ยินสิ่งที่ฉันพูด สิ่งที่ฉันบอกได้ก็คือ เธอจะต้องสั่นสะเทือนจิตสำนึกของเธอ ให้เป็นความรักตลอดเวลา ซึ่งนั่นเท่ากับเธอได้เชื่อมต่อกับฉัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอตั้งคำถาม ก็เท่ากับเธอใช้เครื่องมือการค้นหา และการบอกเล่าจากฉัน หรือคำตอบก็จะเกิดขึ้น ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ไม่มีใครหรอกที่สั่นสะเทือนจิตสำนึกของตัวเอง ด้วยความเกลียดชัง แล้วสามารถเชื่อมต่อกับฉันได้
ปกติผมก็ตั้งคำถามอยู่แล้วนี่ครับ และผมว่ามนุษย์ทุกคนก็ชอบตั้งคำถามด้วยเหมือนกัน
เมื่อไหร่ที่เธอตั้งคำถาม โดยผสมกับความรู้สึกและอารมณ์ของเธอ คำตอบที่ได้ก็มักจะมาจากความคิดของเธอเสมอ ไม่ได้มาจากการบอกของฉันอย่างแน่นอน เพราะเธอได้ใช้ความรู้สึกที่จิตสำนึกของเธอตัดสินไปแล้ว และยิ่งไปกว่านั้น หากการตั้งคำถามเหล่านี้เกิดขึ้น หลังจากที่กระบวนความรู้สึกเปลี่ยนเป็นอารมณ์ไปแล้ว คำตอบที่ได้ก็จะยิ่งมาจากตัวตนของเธอมากขึ้นไปอีก ซึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปจากนี้ มันจะไม่ได้พิเศษอะไร มันจะเป็นแค่ปรากฏการณ์แบบพื้นๆที่ทุกคนทำกัน ถ้าเธอปรารถนาการบอกจากฉัน เธอจะต้องสั่นสะเทือนจิตสำนึกด้วยความรัก และจะต้องไม่ปล่อยให้จิตสำนึกของเธอ ตกอยู่ภายใต้ความรู้สึกและอารมณ์อย่างเด็ดขาด หรือจะพูดอีกอย่างคือ ต้องไม่มีตัวตนของเธอเข้าไปตัดสินเลย ตัวเธอต้องทำหน้าที่เป็นเพียงผู้รับรู้ว่าอะไรเป็นอะไร และมองสถานการณ์เหล่านั้น ตามความเป็นจริงให้มากที่สุด เมื่อนั้น เสียงของฉันก็จะปรากฏขึ้นมา และเธอจะรู้เองว่าอันไหนคือเสียงของฉัน อันไหนคือเสียงของเธอ ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น มันจะพิเศษไม่เหมือนใคร ผู้คนที่อยู่รอบข้างเธอ อาจจะรู้สึกว่าเธอนั้น ทำในสิ่งที่ประหลาด เธอไม่ต้องกลัวที่จะกลายเป็นคนประหลาดนะ เพราะท้ายที่สุดคนเหล่านั้น ก็จะต้องหันกลับมามองเธอ และถามเธอว่า ทำไมชีวิตของเธอถึงได้มีแต่ความสมบูรณ์พูนสุขขนาดนี้ ทำไมเธอถึงได้มีแต่คนรัก เขาจะแปลกใจกับปรากฏการณ์ที่ฉายอยู่รอบกายของเธอ
ปรากฏการณ์ที่ท่านบอกว่าประหลาดนั้นเป็นอย่างไรครับ
เธอคิดว่าคนที่พูดว่า หากมีคนมาตบหน้าด้านซ้าย จงหันด้านขวาให้เขาตบอีกข้างนั้น เป็นปรากฏการณ์ที่ประหลาดไหมล่ะ ในอดีตมีคนหนึ่งที่เธอรู้จัก ที่เขาเคยพูดไว้ นี่เป็นปรากฏการณ์ที่มีความประหลาดในสายตาของพวกเธอ ซึ่งคนที่จะทำแบบนี้ได้ จำเป็นต้องมีคุณสมบัติหลายๆอย่างผสมกันอยู่ นั่นคือ หนึ่ง เขาจะต้องมีความรักที่บริสุทธิ์ใจเป็นพื้นฐาน โดยจะแสดงออกมาในรูปของ การให้อภัย ต่อคนคนนั้นได้อย่างไร้เงื่อนไข คือถ้าคนคนนั้นยังอยากจะตบหน้าเขาอีก เขาก็พร้อมให้ทำ การให้อภัยเป็นคุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ของคนประหลาดนี้ สอง เขาจะต้องยอมอย่างหมดใจ ยอมต่อการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ยอมต่อความเจ็บปวด ยอมต่อความอับอาย ยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คู่กรณีได้ชำระสิ่งที่ค้างคาใจของเขาให้หมดไป รวมทั้งยอมที่จะปรับตัวเอง เพราะการที่เขายังต้องการตบหน้าเธออยู่นั้น ก็แสดงว่าเธอยังมีบางสิ่งที่ต้องแก้ไข จนทำให้เขาต้องการทำเช่นนั้นอีก เธอต้องยอมปรับตัวเองเพื่อไม่ให้เป็นเงื่อนไขต่อเขาในอนาคต สาม ถ้าใครทำอย่างนี้ได้ คนคนนั้นย่อมมีความอดกลั้นสูงสุด มันเป็นความอดกลั้นที่จะไม่กระทำสิ่งใดตอบโต้ อดกลั้นที่จะไม่โกรธ อดกลั้นที่จะไม่ผูกอาฆาตพยาบาท ความอดกลั้นนี้เป็นความสูงส่งทางจิตอีกอย่างหนึ่ง ที่จะขาดเสียไม่ได้ และเมื่อเธอทำสิ่งที่แปลกประหลาดนี้ ให้ปรากฏแก่สายตาของคนอื่นๆแล้ว เธอจะค้นพบว่า นี่คือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ว่านี้ไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการได้มี ได้ทำ ได้เป็น เหมือนกับที่เธอเข้าใจกัน แต่มันจะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากใจที่สงบของเธอ คำว่าสงบในที่นี้จึงหมายถึง ไม่มีเงื่อนไข หรือสถานการณ์ใดๆ สามารถทำให้เธอเปลี่ยนแปลงความเป็นเธอได้ ต่อให้เธอเจอกับสถานการณ์ที่ร้ายกาจเพียงใด จิตใจของเธอก็จะไม่มีทางสั่นสะเทือนเป็นอย่างอื่นโดยเด็ดขาด หลายคนเข้าใจเรื่องความสงบนี้แบบตื้นๆ ว่าเป็นการแสวงหาสถานที่ หรือการหลบเลี่ยงสถานการณ์ที่เป็นเงื่อนไข ที่ทำให้ไม่สงบ ว่าคือความสงบ ซึ่งหากเธอเข้าใจกระบวนการของมันแล้ว เธอจะรู้ว่าสิ่งนั้นไม่ได้พิเศษอะไรเลย มันไม่ได้ใช้ความสามารถในการเป็นมนุษย์แห่งจักรวาลนี้เลย มันเป็นแค่การสร้างสถานการณ์แบบชั่วคราวสำหรับคนที่ไร้ความสามารถและไร้สติปัญญาเท่านั้นเอง
ท่านครับ ผมว่าท่านพูดแรงไปนิดนึงนะครับ ผมเห็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่ามีจิตใจสูงในสังคมของผม เขาก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้น
ถ้าเธอเข้าใจสิ่งที่ฉันพูด เธอจะรู้ว่าฉันไม่ได้พูดเกินความจริงเลยแม้แต่น้อย คนที่ยอมเผชิญหน้ากับสถานการณ์ และปฏิบัติต่อสถานการณ์นั้นได้อย่างถูกต้อง ย่อมมีความสามารถมากกว่าคนที่ไม่ยอมเผชิญกับสถานการณ์ใดๆเลย เธอเห็นด้วยกับฉันไหม
เอาละ ผมคิดว่าผมเข้าใจแล้วครับ ทีนี้จะเข้าเรื่องของผมได้หรือยังครับ
เรื่องอะไรหรือ
ก็เรื่องที่ท่านให้ผมขึ้นมาพบท่านในเวลาค่ำมืดอย่างนี้นะสิครับ ท่านมีความประสงค์อะไร แล้วทำไมถึงต้องเป็นเวลานี้ด้วย